สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับไอซ์แม็กกูดคาค่ะ วันนี้นะคะน้องไอซ์จะพามาชมรถเจ้าอาติสนะคะ หนึ่งจุดหก G เกียร์ออโต้นะคะ ปี สองพันสิบหก สไตล์นะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ กับเจ้าอัลติสตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะล้อแม็กจากโรงงาน แล้วก็สีเทาเดิมๆนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ น่าใช้งานอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ภายในนะคะของเจ้าอาติสตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าหรูหราดูแพงมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ เหมาะกับการใช้งานของครอบครัวนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงด้านคอนโซลนะคะ จะเป็นสีเบจตัดสีดำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ มีมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะ แล้วก็ชมคลิปนี้เนาะสนใจก็ทักมาหาไอได้เลยนะคะ สามารถซื้อขายได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เจ้าอันติตัวนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจโทรมาหาไอได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ